ไนะมิมีินงบสกูสกคนเนาะมาพสมานตวันอีกแล้วในยามเช้าเน้านะว่าจะเป็นทา,างราฟังไตเรื่องา็่างประเทศเรืงดีตอนหับกระสุนสัตวันตอนเลี้ยก้งเก่พมิดินงบด้วยวัวในเวลาเช้าเแ้านี้เนาะสตวันกัตอนอื่งม่ก็จมาดูหนึ่งเขาดูหนึ่งเาแล้วก็ต่อไปส็จะได้ประพูดพ้องบโอเคเพืพ่อว่าเป็นการเช้าเสิเวลาเนาะปติตามช่วงฟังตนเลย สียงก็ยังบ่ได้บาดด๋ยังบ่ได้ล้างพ่อหน้าซําต้นมากอะะเะตลวงเยเงเป็นประมาณนี้ละตอนนี้กําลังยามันสสวนักเนาะจะดัก โดยนะะี mm <h>. <c oughs> <T> ่กำลังมาหดส่วนพักตัวกุนเนาะลงมาไม่สิท่าหดพักก็มาแลางเงินไปช่วยนี่หากระปุ๋มบ้านนี่เนาะยังบ่แตกยังบ่ออกจากพักเลย หมดนี้ตะบนงามงามนลพักไป,ไป,ไปกินไบ้ดระบิจัะ กระตุ้นแต่เด็กพนมยงพนมยองพนมยงพนมยองเธอแต่ข้องไปฟุ้งเนาะพี่น้องเนาะ อลุงมาเลยเพราะว่ายังไม่เปลี่ยนเครื่องยังไม่ได้ล้างหน้าล้างตานตาข่าวแล้วก็ลุงน้าฮุดทธะพิงอ่องเลย

เลยซื้อเลยเนี่ยเห็นก้นเลยนะเป็นก้นอีกกี่กองใด่เนี่น้ําเต็มแล้วน้ําเต็มแล้วค่ะตุ้ยจเัเตียงคัเกเตียงเขาจะเป็นยังไหม นับออกแม่จะได้กินแม่ปันติดหนาก็ได้กินซักเลยเน,นี่ยนอือ หนึ่งโอ้โอกโบราณสิแม่ลอ,องซมลองซำงอกนก bóc chắc Ừ <laughs> ถึงถึงอ่้ถึงมามาโน้อยแม่ทอ ข้าวแล้วก็นอนพักกันแล้วมืพี่น้องเลยพักแล้วก่อนแล้วนั่งลงข่าวพีน้อไปส่งลูกไปโรงเรียน ไปแล้วเบิ่งนานพักกับพี่น้องเลยหากะหากะออกเนาะจิมจี้จิมจิกจิ๋วเลยซ้มโฟมเล็กน้อยจิมจิกจิ๋วผักบัวเดินพี่น้องเด้อนี่ผักของบัวเนาะนี่ ยังยังเป็นเบี้ยน้อยๆ1 5กับคนนะอันนี้นานประกาศเนาะนาก็เอาเขียวมายำมานี่แหละพน้อเพิ่นสิได้กินเนาะโดนเติบอยู่ยังยไปเปิดเลยนิเาบัวเฮายังได้ัคลิปนี้ก็มีหยังหลายเนาะกกแล้วว่าังไดพี่น้องเอ้ยโดย สั้นกะฝากพี่ฝากน้องฝากเอฟซีไปสุขุนสุคนเนาะคนไลค์ก็แซ้ก็ติดตามไปเด้อสภาพหน่าย,ยังบ่ได้ร่างเนาะตื่นมากันหนึ่งข่าวเราลงมาดพักพี่นอเลยโดยจบกระจืดจืดส <c oughs> ำหรับคิปนี้ขอสศิลาพี่แลน้องหลดจบลงเพียงแค่น,น,นี้ก่อนเนาะก็กล่าวคำว่า,บบาสบายดีสบายดี